ทีมเล็กๆอ่ะจะมีลุ้นถ้วยรางวัลสักถ้วยหนึ่งเนี่ยลีกคัพเนี่ยมันเป็นไปได้นะฟุตบอลรายการนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเรามาติดตามเรื่องนี้กันกับ Talk to Tone ใน EP นี้ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
Late Night Game สัปดาห์นี้พบกับตำนานนักสนุกเกอร์ขวัญใจชาวไทยต๋องศิษย์ฉ่อย และสาวรักสุขภาพวีเจจ๋ารวมถึงเรื่องราวที่นอกเหนือผลการแข่งขัน สดทุกวันจันทร์และอังคาร 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 9 กด 30
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Talk to Tone กับผมโทนคุงนะครับ ใน EP นี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการแข่งขันฟุตบอลรายการหนึ่งของอังกฤษก็คือฟุตบอลลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพชื่อจริงๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นฟุตบอลลีกคัพนะแต่ว่าที่เราเรียกกันคาราบาวคัพอีกชื่อหนึ่งเนี่ยก็มาตามสปอนเซอร์นี่เป็นฟุตบอลรายการซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะสักยุค 80 90 ต้นๆเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นมิกกี้เมาส์ครับเป็นถ้วยที่หลายๆทีมใหญ่ๆเขาไม่สนใจใส่ใจเพราะว่าเน้นฟุตบอลลีกกับฟุตบอล FA ครับซึ่งเป็นฟุตบอลถ้วยเก่าแก่ อย่างไรก็ดีในช่วงสักผมว่า 5-10 ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยฟุตบอลรายการนี้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นเนื่องจากว่าทีมใหญ่ๆหันมาใส่ใจมาสนใจมันเน้นกับถ้วยการแข่งขันรายการนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นฟุตบอลรายการนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรก่อนจะมาใช้ชื่อคาราบาวคัพเนี่ยเคยใช้ชื่อใดมาบ้างเรามาติดตามเรื่องนี้กันกับ Talk to Tone ใน EP นี้ครับ ฟุตบอลลีกคัพของอังกฤษเนี่ยนะครับหรือว่าเราเรียกอีกชื่อว่า EFL ครับหรือว่าถ้าเรียกตามสปอนเซอร์ในปัจจุบันก็คือคาราบาวคัพเป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยแบบแพ้คัดออกก็คือการแข่งขันแบบน็อกเอาท์ซึ่งเขาให้สิทธิ์ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยเฉพาะทีมที่อยู่ในลีกเขาถึงเรียกว่าลีกครับนะคุณจะต้องอยู่ในระดับลีก4พีระมิดของอังกฤษก็คือลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกลีกรองอย่างแชมเปี้ยนชิพลีกวันแล้วก็ลีก2ซึ่งทีมที่มาแข่งขันจากในลีกทั้ง4ลีกเนี่ยมันก็จะมี 92 ทีม 4 ระดับพีระมิดเท่านั้นที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันลีกครับจะไม่เหมือนจาก FA ครับมันต่างจาก FA ครับตรงที่ FA ครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีทีมจากนอกลีกมาแข่งขันด้วยนี่คือความแตกต่างกันนะครับการแข่งขันรายการนี้เริ่มต้นในปี 1960 ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีฟุตบอลลีกมีฟุตบอล FA ครับเป็น2ถ้วยของอังกฤษจนกระทั่งในปี 1960 เนี่ยก็มีการเพิ่มถ้วยรางวัลนี้เข้ามานะครับช่วง 21 ปีแรกของการจัดการแข่งขันนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขันจนกระทั่งในปี 1981 จึงมีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหลักรายแรกเข้ามาให้การสนับสนุน ซึ่งทำให้การแข่งขันรายการเนี้ยเขาก็เรียกชื่อตามผู้สนับสนุนหลักในปีนั้นๆ เขาเรียกว่า title sponsor ก็จะเอาชื่อผลิตภัณฑ์สินค้าแบรนด์ของตัวเองเนี่ยมาใส่ในชื่อทัวร์นาเมนต์การแข่งขันเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีสปอนเซอร์หมุนเวียนเข้ามาซื้อ title sponsor ของการแข่งขันรายการนี้มาตลอดทุกปี มันมียกเว้นอยู่ฤดูกาลหนึ่งฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ที่ไม่มีผู้สนับสนุนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีผู้สนับสนุนบางรายเขาทำถ้วยรางวัลพิเศษขึ้นมา เพื่อมอบให้กับทีมที่ได้แชมป์ในปีนั้นๆอีกด้วย ตลอด 40 กว่าปีที่ผ่านมานะครับมันมีแบรนด์ต่างๆ ได้ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาให้การสนับสนุนทำให้ชื่อของการแข่งขันฟุตบอล EFL ครับหรือว่า League Cup ก็ถูกเปลี่ยนมาแล้วหลายชื่อนะฮะไล่เรียงกันมาสมัยผมดูบอลใหม่ๆเนี่ยสักยุค 80 ไปปลายเข้า 90 ต้นๆเนี่ยก็ยังมีมิลครับ Little Wood Challenge ครับ Lambello ครับโคคาโคล่าครับเวิร์ทิงตันครับคาลิ่งครับแคปิตอลวันครับแล้วก็ล่าสุดก็คือคาราบาวครับนะฮะนี่คือบรรดาเหล่าสปอนเซอร์ผู้ที่เคยเอาชื่อแบรนด์สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ตัวเองมาเป็นชื่อของการแข่งขันรายการนี้ อย่างไรก็ตามนะครับถ้วยเนี้ยมันจะเป็นถ้วยที่สโมสรต่างๆให้ความสำคัญน้อยที่สุดในบรรดาทัวร์นาเมนต์ที่พวกเขาลงทำการแข่งขันแน่นอนครับทีมในลีกสูงสุดก็ต้องการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดแล้วก็ฟุตบอล FA ครับซึ่งเป็นเป้าหมายรองลงมาฟุตบอลลีกคัพเนี่ยจึงเป็นถ้วยอันดับที่3สำหรับการแข่งขันภายในประเทศของทีมในอังกฤษแล้วฟุตบอลถ้วยลีกคัพเนี่ยนะฮะในปัจจุบันเนี่ยนะ5ลีกใหญ่ของยุโรปมันมีแค่อังกฤษนะที่ยังคงมี3ถ้วยอยู่หลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะมันจำเป็นไหมต้องมีถึง3ถ้วยเนี่ยนะครับบางคนก็บอกว่ามันเยอะไปเปล่าบางคนก็บอกเฮ้ยมันควรจะต้องมีเพราะอะไรเพราะว่าทีมเล็กๆอ่ะเขาจะได้มีโอกาสคว้าถ้วยรางวัลระดับเมเจอร์เข้าสู่สโมสรไม่จำเป็นต้องเป็นทีมเล็กๆในแชมเปี้ยนชิพนะมันอาจจะเป็นทีมเล็กๆที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกถ้าทีมอย่างวูฟแฮมตันจะมีลุ้นถ้วยรางวัลสักถ้วยหนึ่งเนี่ยลีกคัพเนี่ยมันเป็นไปได้นะเพราะว่าบางทีทีมใหญ่ๆเนี่ยรอบแรกๆเขาไม่เอาตัวจริงมาเล่นมันมีโอกาสนะครับดังนั้นเนี่ยพวกทีมวูฟแฮมตันเวสต์แฮม จนไปถึงทีมเลสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยนะมีโอกาสนะครับมันเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจสำหรับทีมเล็กๆเหล่านี้ได้นะสำหรับถ้วยการแข่งขันรายการนี้ครับยกตัวอย่างให้เห็นเลยอย่างในปี 2011 เนี่ยนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ซึ่งตอนนั้นยังอยู่พรีเมียร์ลีกเข้าชิงกับอาร์เซนอลปรากฏว่าเบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยชนะอาร์เซนอลได้แชมป์นะทีมอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้เห็นไหมก็มีโอกาสได้แชมป์ทีมเล็กมีโอกาสเข้าชิงกันเองก็มีในปี 2013 สวอนซีซิตี้ชิงกับแบรดฟอร์ดซิตี้แล้วสวอนซีก็เป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นถ้วยที่ทำให้ทีมเล็กๆอ่ะได้มีโอกาสได้เฮได้เข้าเวมบลีย์ได้ชูถ้วยรางวัลในเวมบลีย์มันจึงเป็นถ้วยที่ผมมองว่ามันยังมีความสำคัญครับแต่ทุกวันนี้นะครับทีมใหญ่ๆเนี่ยเขาใส่ใจกับถ้วยนี้มากขึ้นหลังจากที่สวอนซีซิตี้เนี่ยคว้าแชมป์ในปี 2013 จากนั้นเป็นต้นมาครับทีมใหญ่ๆกวาดเรียบไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โอ้โหมาผูกขาดเป็นแชมป์ในช่วงหลังๆได้หลายปีเชลซี Manchester United ลิเวอร์พูลสาเหตุหนึ่งนะจากการวิเคราะห์ของผมเนี่ยเพราะว่าหลังๆเนี่ยพรีเมียร์ลีกมันไม่ได้มีแค่ Big Four มันไม่ใช่แค่4ทีมมันเป็น Big Six มันจะเซเว่นจะ eight อยู่แล้วเนี่ยคือทีมต่างๆเนี่ยมีเม็ดเงินในการทำทีมมากขึ้นโดยเฉพาะการหลั่งไหลเข้ามาของเงินทุนจากต่างแดนดังนั้นเนี่ยพวกทีมใหญ่ๆเองก็ไม่สามารถที่จะละเลยถ้วยนี้ได้แล้วผมยกตัวอย่าง Manchester United เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะฮะหลังจากเป็น triple แชมป์ในปี 1999 เราต้องไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยแมนยูนี่ไม่เตะ FA คัพเลยนะ FA ครับแมนยูยังไม่เล่นยังทิ้งมาแล้วปีหนึ่งอ่ะเพราะว่าโปรแกรมมันแน่นเกินไปนะแต่ตอนนี้ไปดูสิครับอีริกเทนฮากจัดหนักจัดเต็มแทบทุกนัดในฟุตบอลลีกครับคือทีมใหญ่ๆบางทีมที่ล้างราห่างหายจากการได้ trophy มานานเนี่ยเขาก็อยากจะได้ถ้วยนี้โอกาสจะเป็นแชมป์ฟุตบอลลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากขึ้นนะครับโอกาสจะเป็นแชมป์ FA ครับมันยากขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้วยไหนก็ต้องเอาละยิ่งพอเข้ารอบลึกๆเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าทีมใหญ่ๆมักจะจัดหนักจัดเต็มนะครับเอาตัวจริงลงกันเกือบหมดยกเว้นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะที่อาจจะใช้มือ2เล่นดังนั้นนี่มันคือการแสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับถ้วยนี้จากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่เราจึงเห็นได้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะในยุคเป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นเอาจริงกับถ้วยนี้มากๆจนเป็นทีมที่ได้ถ้วยแชมป์รายการนี้มากที่สุดในยุคหลังๆครับคราวนี้พอทีมใหญ่ๆเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับถ้วยรางวัลรายการลีกคัพนี่มากขึ้นทีมเล็กๆก็ลำบากถ้าจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ฟุตบอลรายการเนี้ยก็ไม่ง่ายแล้วซึ่งคู่ชิงในปีนี้ผมก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่นะที่เข้ามาชิงดังนั้นปีนี้ก็จะเป็นทีมใหญ่ที่จะได้แชมป์ของฟุตบอลถ้วยรายการนี้ไปเดี๋ยวดูว่าน้าแอ๊ดคาราบาวของเราเนี่ยจะได้มอบถ้วยให้กับกัปตันทีมของทีมไหนครับคือถ้วยเนี้ยถ้าเกิดทีมเล็กๆเข้าได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะเป็น trophy ที่แฟนๆไม่รู้ลืมเลยนะก็อย่างที่บอกว่าทีมใหญ่ๆเขาอาจจะมี trophy มีถ้วยรางวัลอยู่ในตู้เกียรติยศของสโมสรมากมายแต่ทีมอย่างเบอร์มิงแฮมอย่างเงี้ยโอ้ทุกวันเนี่ยเขายังมีความทรงจำที่ดีกับการได้แชมป์เมื่อปี 2011 อยู่เลยซึ่งเรื่องนี้นะครับเจมส์เนอร์ซี่นักข่าวจากเดอะมิลเลอร์เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเติบโตมาจากแถวมิดแลนด์และจนถึงตอนนี้เนี่ยคนในมิดแลนด์เนี่ยยังพูดถึงการคว้าแชมป์ลีกคัพของเบอร์มิงแฮมเมื่อปี 2011 อยู่เลยเพราะมันคือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขา และสำหรับทีมรองบอลอย่างพวกเขาเนี่ยถ้วยเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆดังนั้นเนี่ยฟุตบอลลีกคัพในสายตาแฟนบอลอังกฤษมันจึงมีความสำคัญไม่น้อยสำหรับแฟนบอลทีมกลางๆหรือทีมขนาดเล็กที่ต้องการถ้วยรางวัลสักใบหนึ่งเข้ามาประดับในสโมสรซึ่งทัวร์นาเมนต์ที่พวกเขาดูแล้วว่ามันใกล้เคียงความจริงได้มากที่สุดก็คงจะเป็นรายการนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยการได้มีฟุตบอลถ้วยลงเล่นมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ทีมเล็กๆอ่ะเขามีโอกาสได้เจอทีมใหญ่ๆมากขึ้นคือทีมเล็กกับทีมใหญ่มันไม่เจอกันในฟุตบอลลีกอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะดังนั้นเนี่ยถ้ามันเหลือแต่ FA คัพอย่างเดียวเนี่ยปีนึงเนี่ยทีมเล็กๆก็จะมีลุ้นได้เจอทีมใหญ่ๆแค่ทัวร์นาเมนต์เดียวแต่พอมีอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์อย่างลีกคัพเนี่ยทีมเล็กๆเนี่ยเขาก็มีโอกาสจะได้เจอทีมใหญ่ๆเนี่ย2ครั้งใน1ฤดูกาลถ้าเกิดว่าโชคดีได้จับมาเจอกับทีมใหญ่ๆนะข้อดีจากการได้เจอทีมใหญ่ๆคืออะไรได้ส่วนแบ่งจากค่าบัตรผ่านประตูไงครับสำหรับทีมเล็กๆอ่ะส่วนแบ่งจากค่าบัตรผ่านประตูหรือการถ่ายทอดสดเนี่ยมันสำคัญมากนะมันอาจจะเป็นเงินที่ไม่เยอะสำหรับทีมใหญ่ๆแต่สำหรับทีมเล็กๆเนี่ยมันหล่อเลี้ยงพวกเขาได้อาจจะเป็น1ฤดูกาลเลยนะครับดังนั้นเวลาเราเห็นทีมเล็กๆเจอกับทีมใหญ่ในฟุตบอลถ้วยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยวิ่งสู้ฟัดกัดไม่ปล่อยสู้ตายถวายหัวเลยเพราะว่าต้องการสร้างตำนานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นั่นเองซึ่งมันก็ทำให้ทีมใหญ่ๆเวลาเจอทีมเล็กในฟุตบอลถ้วยเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่งานง่ายนะไปเจอลูกคึดของบรรดานักเตะรองบอลเข้าไปบางทีก็เล่นเอาเหงื่อตกเหมือนกันกว่าจะคว้าชัยชนะมาได้ถ้าพูดถึงแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยนะครับก็คงต้องพูดถึงตำนานการสร้างประวัติศาสตร์ของเบอร์มิงแฮมเมื่อฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ที่ได้เกริ่นไปแล้วปีนั้นเนี่ยเบอร์มิงแฮมเข้าชิงกับอาร์เซนอลตอนนั้นนะอาร์เซนอลเนี่ยมีอาร์เซนเวนเกอร์เป็นผู้จัดการทีมมีดาราดังอย่างโรบินฟานเปอร์ซี่เชสฟาเบกัสดาวรุ่งอย่างแจ็ควิลเชียร์สุดท้ายครับเบอร์มิงแฮมได้ประตูแซงชนะนาทีที่ 89 โอบาเฟมี่มาตินกองหน้าชาวไนจีเรียมาทำประตูชัยให้เบอร์มิงแฮมครับคว้าแชมป์ไปครองได้อย่างเหลือเชื่อตอนนั้นเบอร์มิงแฮมผู้จัดการทีมก็คืออเล็กแม็กลิชครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมที่แสดงให้เห็นถึงสปิริตนักสู้ของทีมรองบอลซึ่งสามารถเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่ได้นั่นก็คือปาฏิหาริย์ของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้จนไปถึงการเข้าชิงกันเองของทีมเล็กอย่างสวอนซีกับแบรดฟอร์ดซิตี้ในอีก2ฤดูกาลต่อมาแต่อย่างที่ได้เล่าเรียนไปนับตั้งแต่ที่สวอนซีคว้าแชมป์หลังจากนั้นทีมเล็กแทบไม่มีโอกาสได้ถ้วยแชมป์นี้อีกเลยเพราะทีมใหญ่เขาเปลี่ยนทัศนคติใหม่ก ถ้วยรางวัลของรายการนี้เขาให้ความสำคัญกับถ้วยรางวัลรายการนี้มากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยพอทีมใหญ่ๆเอาจริงใครได้ประโยชน์คนดูแฟนบอล 2 สปอนเซอร์ title sponsor เนี่ยแหละคาราบาวเนี่ยก็ได้ประโยชน์เต็มๆนะเพราะว่าเรตติ้งของการแข่งขันรายการเนี่ยพอทีมใหญ่ๆเอาจริงอ่ะมันก็เพิ่มมากขึ้นมันก็ช่วยให้แบรนด์ของคาราบาวเป็นที่รู้จักได้มากขึ้นและนี่ก็คือหนึ่งในฟุตบอลรายการสำคัญที่ผมว่ามันยังคงมนต์ขลังและก็น่าสนใจเสมอสำหรับฟุตบอลรายการนี้ฟุตบอลลีกคัพ EFL ครับหรือว่าถ้าเรียกตามชื่อสปอนเซอร์ก็คือคาราบาวครับ และนี่ก็คือ Talk to Tone ใน EP นี้นะครับกับเรื่องราวที่ผมเอามาฝากกันขอบคุณครับ 600,000 Subscriber ที่กด Subscribe ให้ Main Stand Thailand ของเราเราอยากทะยานไป 700,000 800,000 900,000 1 ล้านกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับถ้าท่านชอบใจจะได้เรียกเพื่อนๆมารับชมคลิปนี้กันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานแล้วฝากติดตาม Main Stand ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ของเรา YouTube นะครับ Instagram บอกดิส Spotify นะฮะรวมถึง TikTok เราก็มีนะครับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ